ครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าครับผมครับวันนี้ย้ายมาตีหนึ่งกว่าพี่น้องเกือบตีสองนะครับ แม่สาวเขียวกับมาซอยครับ ครับวันนี้เฮ็ดมาตัดตอนดึกๆครับเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศร้อนเอานะครับเฮ็ดก็จะเริ่มเติบโตดี อ่าปกติก็จะเก็บช่วง อ่าตอนเช้าครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ มาตอนเดึกครับเพราะว่า เห็ดใหญ่เลี้ยวแห้งครับ ครับมาโซเก็บเบิดเลยครับพี่น้องหน่อยใหญ่ร่วมกันไปเลย เห็ดพ่อเก็บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะส่งไปแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ถ้าปล่อยไว้ตอนเช้านี่คือจะจะใหญ่ จะใหญ่แห้งนะครับพี่น้อง สำนีกำลังดีครับนี่ครับ หน่อยใหญ่หน่อยใหญ่ปนกันนะครับอุ้ยดอกนี่ สาวเขียวลองดู อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับอุ้ย ตัดจะไหนล่ะสาวเขียว <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้สาวเขียวตัดให้เบิ่งครับเป็นพ่วง งามเลยครับพี่น้องอันนี้ครับ ใส่ลองดู อันนี้ครับอุ้ย ครับไปแบบนี้เลยครับพี่น้อง ครับเป็นพวงเลย อ่า อ่านี่ครับพี่น้องพวงยังงาม
ตัดออกแบบนี้นะจ้า
นะ ครับ นะครับพี่น้อง เก็บไปยังซีเด้อพี่น้องเด้อไปเรื่อยๆครับ อ่าครับพี่น้อง หลายครับผมมา เยอะเลยนะครับเกินสามสิบโลครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้องฟังนี่ก็ นี่ครับที่บ่าวโชคไทยโพสต์นี่แหละครับนี่
เกิดงามกว่าพี่แก
งามคักพี่น้องสุดยอดเลยครับหน้าที่เจ็ดเราได้ครับนี่รุ่นที่เจ็ด นี่ครับเป็นสั้นเป็นสั้นเลยพี่น้อง เป็นชั้นๆเลย นี่ครับ เก็บปูพรมเลยครับพี่น้อง เก็บเบิดสุดดอกแล้วครับเมื่อนี้ยกเว้นดอกเกิดไม่ครับบ่เอา ที่เห็นเห็นนี่คือตัดเบิดเลยครับปูพรมเลย นี่ครับพี่น้อง ครับบ่าวโชคขออนุญาตเก็บครับ ครับฟังนี้ก็จะ มืดจักน้อยเด้อพี่น้องไฟมีฟังเดียวครับ ครับบ่าวโชคก็ใส่วิธีนี่ครับใส่กันไกลเด้อพี่น้อง ครับตีสองพอดีครับ หมากำลังเห่าครับตอนนี้ คุณเห็นบ่ จักว่าเห็นหยังครับเห่า เก็บเบิดตัวดอกเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดเนาะครับเนาะ นะครับพี่น้องก็ การเก็บก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับคือเอาเอาเห็ดออกก่อนพี่น้อง ไอ้เรื่อง อ่าความสะอาดหรือหน้าเห็ดเขาแต่งใหม่ครับผม พอเก็บเบิดแล้วเขาก็มาแต่งใหม่ครับ นี่ครับเป็นพวงเลยครับ นี่ครับ พี่น้อง ทองขาวๆเลยครับพี่น้องยังอ่อนๆ ฝั่งนี้ก็เก็บแล้วล่ะครับ ก็ใช้เวลา ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็กำลังเก็บฝั่งนี้ครับ ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้หลายคักพี่น้อง ครับวันนี้เก็บเด้อครับ มาแต่ตีหนึ่งตีตีหนึ่งครึ่งตีสอง ครับตอนนี้ก็หกนาฬิกาพี่น้อง ก็มาตั้งแต่ตีสองครับใส่เวลาสี่ชั่วโมงครับในการตัด ก็ตอนนี้ครับตัดเบิดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องก็จะเหลือแค่นี้แหละ เหลือแค่ขาครับ ครับฝั่งนี้ก็คือกันครับ ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ขา แล้วก็จะมี รุ่นเกิดใหม่ก็มีครับเกิดใหม่ก็ เก็บมือแรงครับผมตัวที่เกิดใหม่เนาะ ก็เก็บได้อีกเรื่อยๆครับประมาณ มือนี้กับมืออื่นครับ หลังจากนั้นก็จะแต่งหนาครับผมแต่งหนาตัดขาเห็ดออกแล้วก็เห็ดรุ่นที่แปดต่อไปครับพี่น้องครับก็มาเก็บเห็ดตั้งแต่ตีสองครับก็ได้ทั้งหมด ที่แพ็คใส่กล่องนะครับก็สามสิบโลพี่น้อง ก็เตรียมส่งให้พี่ๆน้องที่สร้างมานะครับก็จะเป็น ส่งทางรถเย็นนะครับผมก็จะไปส่งอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ไปกลับกะเจ็ดสิบกิโลพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ ครับเอาเขาแคบพี่น้อง ฝนตก
ครับก็กองละโลสองโลสามโลครับพี่น้อง ครับขอบคุณทุกๆออเดอร์ครับทุกๆกำลังใจครับที่ ตามรับชมนะครับให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์บาโซครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับจากสันกำแพงครับนี่ครับเชียงใหม่เชียงใหม่ ไกลสุดแล้วครับ
ครับบ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องครับสวัสดีครับพี่น้อง